วันนี้พาน้องโบชาไปหาหมอค่ะ น้องโบชาไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่เรามีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง คือในระหว่างที่เรารอหมอนะคะ ก็มีสองครอบครัวมา ซึ่งเป็นเด็กเล็กเหมือนกันรุ่นราวคราวเดียวกับโบชาเลย แล้วน้องสองคนนี้นะคะ ก็มีอาการคล้ายๆกันค่ะ ก็คือปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบายตัว แต่มีน้องคนนึงนะคะเขามาแล้วเขาก็ร้องไห้ไม่หยุดเลยค่ะทำให้น้องอีกคนนึงเนี่ยร้องไห้ตามไปด้วย ซึ่งในจุดที่เรานั่งอยู่เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เด็กไม่สบายตัวนะคะ เพราะเป็นจุดคัดกรองนอกอาคาร มันร้อนมากๆ ร้อนจนเรายังปวดหัวเลย ทีนี้พอถึงเวลาซักประวัติเนี่ยน้องเขาก็ยังร้องไห้อยู่ค่ะ ก็ทำให้การซักประวัติเนี่ยยากเล็กน้อย แล้วในจังหวะนั้นนะคะ ก็คือมีพยาบาลคนนึงเนี่ยเดินออกมาจากประตู แล้วก็พูดว่าจะร้องทำไมจะร้องอะไรนักหนา แล้วก็ยังบอกอีกนะคะ ว่าถ้าร้องแบบเนี้ยต้องโดนฉีดยานะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเขาก็เดินเข้ามาใกล้ๆน้อง ซึ่งน้องเนี่ยกำลังวัดค่าออกซิเจน แล้วก็ร้องไห้อยู่ คือมันจะมีไอ้ที่หนีบนิ้วเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าร้องไห้แบบเนี้ยไอ้ที่หนีบนิ้วอันนี้อยู่มันจะกัดมือ ส่วนเราผู้เห็นเหตุการณ์นะคะ คือนั่งแบบสงสารเด็กมากๆเลย อยากจะขอบอกทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรหรือว่าพ่อแม่ก็ตามนะ เหตุการณ์แบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น เพราะการที่คุณไปหลอกให้เขากลัวนะคะ โดยเฉพาะกลัวอุปกรณ์กลัวบุคลากรทางการแพทย์ คนที่จะช่วยเหลือชีวิตเขา มันไม่ได้ทำให้คุณรักษาเขาได้ง่ายขึ้น เพราะเขาจะไม่ร่วมมือกับคุณเลย จะบอกว่านี่คือข้อผิดพลาดอันใหญ่หลวงเลยนะคะ เพราะว่าเด็กคนนี้เนี่ยเขาอาจจะฝังใจแล้วครั้งหน้าที่เขามาเนี่ยเขาก็จะร้องไห้ เพราะว่ากลัวหมอกลัวอุปกรณ์มันจะกัดเนี่ยแหละ จะบอกว่ายุคนี้มันยุคไหนแล้วจะหลอกว่าไม่แปรงฟันแล้วตำรวจมาจับมันก็ไม่ใช่แล้วนะ แต่เราเข้าใจได้นะ เด็กๆเวลาไม่สบายตัวไม่สบายใจมันจะมีความกลัวความกังวลมากเป็นพิเศษ ตัวเราเองก็เช่นเดียวกัน ขนาดเรายังกังวลเรายังกลัวได้เลย แล้วเด็กๆล่ะเขาไม่กังวลเขากลัวเหรอ ยิ่งไปเพิ่มความกังวลความกลัวของเขา มันจะเกิดประโยชน์อะไร เอาตรงๆนะ การทำแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าลูกเราโดนบูลลี่ ลูกเราเราก็รักอะ่ะ เราก็ต้องปกป้อง ถึงจะเป็นพยาบาลแต่ทำแบบเนี้ยมันไม่ถูก เรื่องนี้ก็เล่าไว้เป็นอุทาหรณ์เพียงแค่นี้แหละค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนอยากจัดการยังไง อันนี้ก็แล้วแต่นะ